แล้วไปหาอะไรกันนี่ งงงิงงงงิง
ดูตรงนี้
อะไรอ่ะ
กับข่าว
น้อง
คุณแค่ขา
อะไรกันน้องช้างอันนี้ชื่ออะไรนะ อีลาบอ่ะอียับอียับอีลาบ เขาเรียกอะไรนะชื่อมันนะ
อีลาพี่ลูกบอกอะ
อีลาบเอลาบกับลูกช้างจะไปไหนกัน
ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี
เราเลย
ช้างกับ
มีไดโนเสาร์
ตัวอะไรวะ
อีลาบ
ไม่รู้
เอ้ามันขี่หลังไดโนเสาร์ด้วยว่ะ ยืนไม่ได้นี่หว่า
พ่อจะวางทำไมอ่ะหนูก็โดนแม่ตีหรอก
ไอตัวไปไหน
ตรงนี้มันลงไปมัน เหมาะกับละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีอะไรกัน
กับข้าวฉันอยู่ไหนเนี่ย
กับข้าวอยู่นี่ แมวแล้วแดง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 
โอ้ ยยังไม่ได้ถาม ยังไม่ได้ถาม มายืนตรงนี้ คนแค่คือคนแค่ค่ะอาหารของพวกเราหายและป่าอยู่ไหนอะคะ
อ้าวลูกช้างกับยีราฟมาหาอาหารแล้วแน่อาหารมีอยู่นี่คนแขกเอามาเก็บไว้แมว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 
ดีใจยัง
อ้าวจะกินใช่ไหมกินดีๆเดี๋ยวติดคอนะไม่มีน้ำให้กินด้วย น้ำอยู่ไหนเนาะ ไม่มีคนน้ำเลยอันนี้คือตัวอะไรเพื่อน
คือไดโนเสาร์
เอาไดโนเสาร์เหรอ
เนี่ยเอาน้ำ พ่อก็ถือน้ำมาให้ เนี่ย สองคนนะ พ่อถือแล้ว
อ้าวเดี๋ยวคนแค่เอาน้ำไปให้มันชื่อไม่ได้วะ
พ่อก็ต้องจับอันเนี้ย
นี่มันจับไม่ได้ เนี่ยเอาไปแล้วทำมันเนี่
พ่อก็ต้องถือเลย
ย ไปกันไปกัน เอาน้ำไปให้กินนะน้องช้างกุ๊กกี้กุ๊กกี้กุ๊กกี้
กินกันเลยเดี๋ยวตก
กุ๊กกุ๊ก ว้าวหกหมดแล้วเก็บเร็วๆ
บอกแล้วว่ามันถือไม่ได้พ่อต้องถือกับมือพ่อต้องจับมือมัน พ่อต้องจับมือมันจริงๆพ่อ
น้ำละ
ต้องจับมือมันไม่งั้นมันจะหล่นนะ เชื่อลูก
ไปมาอุ้งอิงอุ้งอิง มาหาอะไรกันเนี่ยเสียงดังสนั่นเลย
อาหารน่ะ
อาหารไหน
ก็มันไม่มีน้ำอ่ะสิคะคนแค่
เอาไปเลยเนี่ยน้ำขวดหนึ่ง10 บาท
แบ่งกันเดี๋ยวหนูขอกินกันนะพี่อีละ
ไม่มีอาหารตัวอื่นมาเลยเหรอ
ก็อ่านเดิมๆหมดยังกินไม่หมดเลยค่ะนี่ค่ะ กินเลยค่ะคุณแคะ มีลิ้นด้วยเหรอ
กรุกริกกรุกริกคนแคะเป็นคนทำอาหารเป็นเชฟ
งำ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 เสร็จแล้ว
เอาให้ไปแล้วบายบาย
บาย
บายบาย
ว่าแต่สโนไวท์อยู่ไหนเลยคะ
สโนไวท์คืออะไร
สโนไวท์ที่เป็น เจ้าหญิงของคนแคระสิคะ
อ้าวเจ้าหญิงมันหายไปแล้วไม่รู้ใครจับตัวไปไหนแล้วคนแคะตามหาไม่เจอเลย
แม่มดให้แอปเปิลที่มีพิษแล้วเขาตายค่ะ
อ้าวแม่มดอยู่ไหนเราต้องไปจัดการแม่มดหน่อย
เขา ไปที่เจ้าชาย
ว้าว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 
ขอหาแม่มดก่อนอย่าพึ่ง โล่งหา เอ๊ะคนแคะข้างหลังข้างหลัง
อ้าวแม่มดอยู่นี่ล่ะ
ใช่เร็วตะสู้
โอ้เดี๋ยวจัดการแม่มดเอาสโนไวท์ไปเก็บที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้
ดูเจ้าชาย
เอาสโนไวท์
เจ้าชายโดนเจ้าชายเก็บไปแล้ว ไม่รู้
สโนไวท์เสียงอะไรคุกแควกคุกแควกเนี่ย
เขา นั่นน่ะสิ เสียงดัง
เสียงดัง
เสียง แต่ลูกเอาอีกตัวหนึ่งมาให้
จัง จับขโมยกิขโมยกิ
นี่บอกให้เชฟอะทำอาหารอื่นมาให้ด้วย
แม่มด
เชฟทำอาหารอื่นมาให้ด้วยนะคะ
อยู่ไหนเอ่ย
อาหารอื่นอาหารอื่นเฮ้ยอีราฟพี่ของหนู อีราฟอีราฟตายแล้วอีราฟกินพิษเหมือนกันเหรอเนี่ย
เอาตัวอื่นมาผสมกันนะด้วยจะได้ดูดีหน่อย
เพราะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ด้วย พ่อมีตัวลูกด้วย นี่เอาตัวนี้ได้ไหม
ไดโนเสาร์
ตัวลูกเล็กๆกับตัวจิ๋วมันน่ารักกับพ่อ
นี่ทำไมยืนไม่ได้วะ อ๋อว้าวว้าวว้าว
พ่อก็เพราะว่าเนี้ยมันไม่มีที่เหมือนหัดไง มันหักเสื้อเขียวมันหักเสื้อเขียว
มันไม่มีทานโอเค โอเค
มันหักเสื้อเขียวพ่อ
มา
แค่ขามีอาหารอย่างอื่นไหมคะ
ไม่มีเลยมีสับปะรดตัวหนึ่งจะกินไหมล่ะ
กินค่ะ
เอาไปเลยคนแคะให้เลยคนแคะเป็นคนสวน
แต่ว่ายังไม่ปอกเปลือก
จะเอาไปปอกเองเลยงงงงงง
โอ เค บอกเสร็จแล้วค่ะ ว่าแต่คุณยายจะกินไหมคะ
ไม่กินแล้ว คนแคระอิ่มแล้วกินเท่าไรก็ตัวไม่โตเหมือนเดิมเลยเนี่ยเพราะเป็นคนแคระ ไม่ต้องกินเยอะ
แต่อ้วนมากเลยนะคะ ต้องกินผักเยอะๆนะคะ
โอเค
ไปหา
พอแล้วขอจบคลิปแค่เท่านี้นะครับ
เดี๋ยว
บ๊ายบายก่อน
แต่ว่าสโนไวท์ยังอยู่ที่วัง
ก็ยังหาไม่เจอเดี๋ยวต่อวันอื่นนะครับบ๊ายบาย
อยากพึ่งไปหาสโนไวท์กันวันนี้ไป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 
ไปหาสโนไวท์กันก่อน ไปช่วยคนแคระหาสโนไวท์กันดงแดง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 
นั่นไงนั่นไงสโนไวท์มันไว้เป็นไงบ้าง หาแม่หาหน่อย
ดงแดงดงแดงดงแดงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
หาเสร็จแล้วเธอบอกเขาปิดคลิปเลย
โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายกุ๊กกิ๊ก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 
บ๊ายบาย